ครับสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที ฟุตบอลวาไรตี้นะครับแล้วในคลิปนี้ก็อยู่ในรายการแบ่ง GUNNER ก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ รายการแบ่ง GUNNER นะครับจะมาอาทิตย์ละสามวันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับและแล้วเราก็หล่นมาเป็นที่สองของตารางนะครับเหล่า GUNNER หลายๆคนมองว่า เริ่มบ่นกันแล้วนะครับมันจบแล้ววนมาที่เดิมไม่พัฒนาแต่เดี๋ยวก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายหลักของทีมในปีนี้นะครับของปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยครับมันคือต้องการไป รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับนั่นคือเป้าหมายหลักนะครับก็คือต้องจบในอันดับที่หนึ่งถึงที่สี่นะครับของตารางนะครับถึงจะได้ไปในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับการที่เราได้ไปอยู่ที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับมันเป็นเรื่องที่เกินเป้าหมายที่ทีมวางไว้นะครับแต่นี่ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับว่าเออแพ้ช่างมันอะไรแบบนั้นนะครับเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับอย่าหยุดอยู่แค่นี้นะครับและพวกเรานะครับเหล่าบรรดา GUNNER ทั้งหลายนะครับก็อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในทีมไปเสียก่อนนะครับนี่แค่ผ่านมาแค่ยี่สิบเอ็ดนัดเท่านั้นเองนะครับยังเหลือแต่อีกตั้งเยอะนะครับมาช่วยกันเชียร์และให้กำลังใจเหล่าบรรดานักเตะในทีมกันดีกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าทีมแพ้เนี่ยเราจะไม่สามารถบ่นหรือไม่สามารถที่จะแบบไม่พอใจได้นะครับสู้ๆกันต่อไปนะครับเหล่า GUNNER มาเริ่มที่ข่าวแรกกันนะครับมาร์ตินโอเดการ์ดครับกองกลางกัปตันทีมอาร์เซนอลนะครับยอมรับว่าพวกเขาแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยที่ความเฉียบคมในกรอบเขตโทษนะครับปืนใหญ่ครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเรือใบสีฟ้าด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกนัดตกค้างในคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับ นั่นทำให้อาร์เซนอลครับตกจากตำแหน่งจ่าฝูงนะครับแม้พวกเขานะครับยังมีโอกาสทวงบัลลังก์คืนนะครับหากเก็บแต้มได้จากอีกหนึ่งนัดที่เหลืออยู่ในมือนะครับโอเดการ์ดยอมรับว่านะครับพวกเขาครับขาดความเฉียบคมในกรอบเขตโทษนะครับทั้งฝั่งตัวเองและหน้าประตูฝ่ายตรงข้ามนะครับซึ่งทำให้เผชิญกับความพ่ายแพ้ในเกมนี้ เกมนี้นะครับตัดสินกันในกรอบเขตโทษครับเรายังไม่เฉียบคมเพียงพอนะครับทั้งหน้าปากประตูและฝั่งของตัวเองนะครับพวกเขาทำได้ดีกว่านะครับแต่นอกจากเรื่องนั้นแล้วนะครับเราก็เล่นกันได้ดีนะครับทำได้ดีหลายอย่างนะฮะและเล่นได้ดีอยู่หลายช่วงนะครับแต่เราต้องทำให้ดีกว่านี้ในขอบเขตโทษนะครับนี่แหละฟุตบอลนะครับ บางโอกาสมันก็เป็นประตูได้ส่วนบางโอกาสก็ไม่เป็นนะครับนั่นคือจุดที่เราต้องปรับปรุงนะครับเราต้องเฉียบคมและป้องกันในกรอบเขตโทษของตัวเองให้ดีกว่านี้นะครับมันไม่ใช่หน้าที่ของนักเตะคนใดคนหนึ่งนะครับแต่เป็นของทั้งทีม อย่างที่พูดมาตลอดทั้งซีซั่นนะครับเราต้องทำงานหนักและมองไปทีละเกมนะครับตอนนี้ก็เหมือนกันครับวันนี้คือเกมหนึ่งที่เราแพ้และตอนนี้เราก็ต้องมองไปยังเกมถัดไปนะครับในวันเสาร์นะฮะที่เราจะต้องไปเจอกับวิลล่านะครับเราต้องกลับมาคว้าชัยชนะให้ได้ผลงานของทีมอาร์เซนอลในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเสมอนิวคาสเซิลครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ชนะครับออกฟอร์ดนะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับชนะสเปอร์ครับ สองศูนย์ ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามประตูต่อสองครับแพ้แมนซิตี้นะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับแพ้เอเวอร์ตันครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับเสมอเบรนท์ฟอร์ดครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งและแพ้แมนซิตี้ในนัดล่าสุดนะครับสามประตูต่อหนึ่ง ข่าวการซื้อขายนักเตะกลับมาอีกแล้วนะครับล่าสุดมีรายงานว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจในตัวมาคัสแรชฟอร์ดนะครับกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยที่นักเตะยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเดิมนะครับ หกเกมต่อไปของอาร์เซนอลนะครับไปเยือนนะครับแอสตันวิลล่านะครับในวันเสาร์นี้นะครับ ไปเยือนครับเลสเตอร์ซิตี้ครับ แล้วก็เปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของบอร์นมัธครับ แล้วก็เป็นศึกยูโรปาลีกนะครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกครับ กลับมาในลีกต่อครับเจอฟูลแลมครับไปเยือนฟูลแลม และนัดต่อไปนะครับนัดสุดท้ายนัดที่หกนะครับยูโรปาลีกครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับนัดที่สอง ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับและพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด sub ให้พวกผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ